ภูมิปัญญาประดิษฐ์ประดับ สมกับงานจริตประณีตศิลป์ ลูกปัดโนราลูกปัดแก้วแววงามตา นำมาสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์สร้างการดี
หัตถศิลป์ลูกปัดสวัสดิ์รัตนา มาตาผีบ่าวผีเศร้าเฮอมาชมลูกปัดโนราที่หัตถศิลป์ลูกปัดสวัสดิ์รัตนา
สบู่กาแฟผสมน้ำผึ้งชันโรงเนียนตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ช่วยกำจัดเซลล์ที่เสื่อมสภาพ และดูอ่อนเยาว์สวยยาวนาน
ผมไม่ดี ผมอ่อนแอผมเปราะบางนี่เลยแชมพูชันโรงแอดเวียงดูแลตั้งแต่รากผมจรดปลายผมเนียนนุ่มหอมติดตัวยิ่งอาบยิ่งหอมยาวหยดใจน่าหลงไหลรีบอาบน้ำแอดเวียงอาบกี่ครั้งก็ฟินกลิ่นเหมือนน้ำหอมแบรนด์ดัง
ไม่ลอก ไม่ดำ ไม่หมองคล้ำสดใสอิ่มเอิบลิปปาเอ็กเวียน
เหมาะกับทุกคนเลยค่ะ
เธอไปกินข้าวกันไหม ไปกินข้าวกันไหมครับ
เรามีน้ำบูดู
เรามีบูดูแท่ง
เรามีบูดูน้ำปลาหวาน
และนี่น้ำพริกบูดูคั่วเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดของเราเองล่ะ
ว้าว น่าสนใจมากเลยเราไปลองกันไหม
โอเค
ไปไปไป
น้ำพริกบูดูคั่วหอมไปทั่วยั่วน้ำลาย
กลิ่นหอมฟลุ้งกระจายอยากจะได้เป็นเจ้าของ
ได้มองชวนติดใจอยากจะใคร่ได้ลิ้มลอง
กลิ่นอายชวนสนองให้ใจร้อง
ลองอีกที
ย่าหวานซอฟต์ดริงก์เครื่องดื่มสมุนไพรใส่ใจสุขภาพ
ยาหวานซอฟต์ดริงก์ไร่จังหู้
เงินติดคุ้มคุ้มเงินล้าน
มีทั้งตะกร้า
ตะกร้า
กระเช้าดอกไม้
กระเช้าดอกไม้
โมบายสวยงาม
โมบายสวยงาม
และที่วางจานวางแก้ว
ที่วางจานวางแก้ว
ชีวิตมันจะคุ้มไม่คุ้มลองมาสานคุ้มกับพวกเรานะคะ
มาตามมาตะเวอร์เชิญแล่
เชิญมาชม
เชิญมาช็อปผ้ามัดย้อมโรงเรียนสบายหยอยวิทยาที่แสนจะสวย งามมากๆเลยค่ะ โรบัสต้าสร้างสรรค์
ผลิตภัณฑ์มัดย้อม
ทาสวยสีถูกใจ
ใส่ใจธรรมชาติ
นึกถึงกาแฟโรบัสต้านึกถึงบ้านผีนี่น้อง
พรพฤกษาเป็นหนังพรแห่งพฤกษา
ทรงคุณค่าหลากประโยชน์เราคัดสรรสมุนไพรใกล้ตัวพวกเรานั้น ก่อให้เกิดผลิตภัณฑ์อันคู่ควร ขมิ้นขิงบอระเพ็ดและมะพร้าว ดังที่กล่าวเราได้มาอย่างถี่ถ้วน วันนี้เราจึงอยากจะเชิญชวน ทุกสิ่งล้วนคัดสรรน่าชื่นชม